Good morning สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ คลิปนี้ประจำวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 ค่ะ What day is today? Today is Monday 14th June 2021 ค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่โรงเรียนออนไลน์ของเราค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ How are you today? วันนี้สบายดีกันหรือเปล่าคะ ส่วนคุณครูนะคะ I'm feel good ที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าอะไรล่ะคะ เพราะว่าครูได้มาสอนออนไลน์นักเรียนอย่างนี้นะคะ แล้วครูก็หวังว่านักเรียนจะตั้งใจเรียนอย่างดีเสมือนว่าเราเรียนกันตัวต่อตัวเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนการบ้านสัปดาห์ที่แล้วนะคะ มีหน้า 12 13 นักเรียนทำเสร็จแล้วหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งมาเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปตอนที่กำลังทำแบบฝึกหัดส่งมาด้วยนะคะ อยากรู้ว่านักเรียนนะคะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณครูจะตรวจให้ แล้วก็ถ้าใครทำผิดคุณครูก็จะแก้ให้ในไลน์เลยนะคะ ทีนี้ดูหน้า 14 คุณครูก็สั่งงานไปนานมากแล้วนะคะ เป็นหน้าที่ให้วาดรูปหุ่นยนต์ แล้วก็เขียนว่าหุ่นยนต์สามารถทำอะไรได้บ้าง ครูก็หวังว่านักเรียนจะทำเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตั้งแต่หน้า 12 13 14 ใช่ไหม ทีนี้มาวันนี้หน้า 15 ค่ะนักเรียน หยิบหนังสือขึ้นมาเปิดหน้า 15 ค่ะทุกคน เปิดหรือยังคะ นักเรียนหน้า 15 นะคะ แบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 I can do it เขาบอกว่าให้ listen and tick right or cross X ให้นักเรียนฟังคำถามและเขียนคำตอบโดยทำเครื่องหมายถูกหรือผิดลงในตาราง ทำหรือยัง เปิดหรือยัง พร้อมนะ ทีนี้ค่ะนักเรียนมันจะเป็นตาราง 3 ช่องค่ะ 1 2 3 ตารางช่องแรกจะเป็นชื่อของสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ ช่องที่ 2 เป็นคำว่า can ที่แปลว่าทำได้ ช่องที่ 3 ก็คือ cannot ก็คือทำไม่ได้ คุณครูจะบอกประโยค คุณครูจะอ่านคำศัพท์เป็นประโยคให้ฟัง และให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงไปในช่อง 2 ช่องนี้นะคะ เช่นตัวอย่างค่ะ A parrot แปลว่าอะไรคะ A parrot เราเรียนไปแล้ว A parrot ก็คือ นกแก้วถูกต้องค่ะ คุณครูบอกว่า A parrot can fly but cannot swim. A parrot can fly ก็คือมันสามารถบินได้ นักเรียนก็เขียนคำว่า fly ลงไป นักเรียนเห็นคำว่า fly ได้ไหมเราเรียนไปแล้ว นักเรียนเปิดกลับไปดูที่หน้าที่ผ่านมาก็ได้นะคะ F มีตัว F L Y fly แปลว่าบิน but cannot swim แต่ทำอะไรไม่ได้ ว่ายน้ำไม่ได้นะคะ ก็เขียนคำว่า swim ลงไป S W I M swim ดังนี้ เลยก็เขียนไปแบบนี้ค่ะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปลงไปให้ดูในไลน์กลุ่มนะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ a monkey M O N K E Y monkey ก็คือตัว ลิงนั่นเองอ่ะคุณครูจะอ่านประโยคบอกว่า A monkey can run. A monkey can run. ลิงวิ่งได้นักเรียนเขียนคำว่า run ตรงนี้เลย run วิ่งเขียนยังไงอ่ะเปิดกลับไปดูซิคำว่า run มีตัวอะไรบ้าง เจอยังคะ But แต่ว่า cannot fly. But cannot fly วิ่งได้แต่ว่าบินไม่ได้ ตรงนี้ต้องใส่คำว่า fly ลงไป บิน F L Y fly บิน run ตรงนี้เขียนยังไงหาดูซิ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 a horse ตัวอะไรคะ a horse ม้าค่ะ a horse ม้านะคะ A horse can run ใส่ไปค่ะเหมือนเดิมเลย A horse can run but cannot talk. But cannot talk. T T อะไร ไปหาดูซิ talk แปลว่าอะไรคะ talk แปลว่า พูดหรือคุยถูกต้องค่ะ เป็น a horse can run สามารถวิ่งได้ม้าวิ่งได้ แต่พูดไม่ได้ cannot run อ่ะต่อไปค่ะนักเรียนข้อ 4 ได้ยังคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 4 A snake can swim. A snake can swim. Snake ตัวอะไรเอ่ย งูครูกุ้งบอกว่างูว่ายน้ำได้นักเรียนเคยเห็นงูว่ายน้ำไหมคะ อ่ะครูกุ้งบอกว่างูว่ายน้ำได้ but cannot jump. But cannot jump แต่ว่า jump ไม่ได้ jump คืออะไร กระโดดอ่ะช่องแรกต้องใส่คำว่า swim ช่องที่สองใส่คำว่า jump ที่แปลว่ากระโดดอ่ะน้องนักเรียนลองหานะคะคำศัพท์คำว่ากระโดดเขียนยังไง เราอ่านไปแล้วในหน้าที่เป็นนกแก้วเป็น mark แล้วก็เป็นแอปเปิลสีเขียว สีแดง นักเรียนจำได้ไหมในหน้า 11นะคะลองเปิดกลับไปดูคำศัพท์นะคะอ่ะข้อสุดท้ายค่ะข้อ 5 A rabbit กระต่ายค่ะ A rabbit กระต่าย A rabbit can jump กระต่ายสามารถกระโดดได้ But cannot talk แต่พูดไม่ได้ But cannot talk. A rabbit can jump กระโดดได้ But cannot talk นักเรียนใส่คำว่า jump ข้างหน้า ใส่คำว่า talk ข้างหลัง ใส่คำศัพท์เองนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูด้านล่างค่ะนักเรียน เขาบอกว่าให้นักเรียนดูภาพฟัง และเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่อง A ถ้าคำตอบเป็น yes หรือเขียนเครื่องหมายผิดลงในช่อง B ถ้าคำตอบเป็น no เช่นครูกุ้งบอกว่า Can I have an apple? Can I have an apple? ขอกินแอปเปิลได้ไหม Yes, you can. กินได้ มีคำว่า yes กับ no พอกินได้เนี่ยนักเรียนต้องมาขีดถูกตรงช่อง A ขีดถูกตรงนี้ แบบนี้ค่ะ ถ้าบอกว่า yes you can คือช่องแรก ถ้าบอกว่า no you can't ก็คือช่องที่สอง เข้าใจไหมคะ อ่ะ ข้อหนึ่งค่ะ Can I have an apple? Yes, you can. ขีดถูกเลยค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ Can I singing a song? Can I singing a song? ขอร้องเพลงได้ไหมคะ No, you can't. No, you can't. ต่อไปข้อ3 Can I read a comic book? Can I read a comic book? ขออ่านหนังสือการ์ตูนได้ไหมคะ Yes, you can. Yes, you can. ต่อไปข้อ 4 ค่ะ Can I use a computer? Can I use a computer? ขอใช้คอมพิวเตอร์ได้ไหมคะ Yes, you can. Yes, you can. อ่ะฟังอีกครั้งนะคะ Again, please. Can I have an apple? Yes, you can. Can I singing a song? No, you can't. Can I read a comic book? Can I read a comic book? Yes, you can. ข้อ 4 ค่ะ Can I use a computer? Can I use a computer? Yes, you can.
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านง่ายๆ ค่ะหน้า 16 มีแค่ 5 ข้อ 5 ข้อเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะนักเรียน 1 2 3 4 5 ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า complete with can or can't ให้นักเรียนเติมประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้คำว่า can ที่แปลว่าทำได้ หรือคำว่า can't ที่แปลว่าทำไม่ได้นะคะ ให้ใส่ can กับ can't ลงไปตรงช่องนี้นะคะ can กับ can't แค่นั้น ข้างหน้าจะเป็นชื่อสัตว์ค่ะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นกิริยาที่สัตว์เหล่านั้นทำได้ ข้อหนึ่งเขาให้มาว่า cat ก็คือตัวอะไร cat แมว can't ทำไม่ได้ sing ร้องเพลง แมวร้องเพลงไม่ได้ cat can't sing ข้อ 2 ค่ะ horse ม้า จุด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  talk T A L K talk แปลว่า พูด ม้าพูดได้ไหมอ่ะพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่คำว่า can't C A N apostrophe T ลงไปตรงนี้ ต่อไปข้อ 3 tiger ตัวอะไร tiger เสือ run แปลว่า วิ่ง เสือวิ่งได้ไหม ได้ ได้ก็ใส่คำว่า can แค่นั้นเองค่ะ ที่เหลืออ่านเองทำเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านก็มีแค่นี้ 5 ข้อค่ะ ขอให้มีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ Goodbye.